ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันด้วยเรื่องสภาพอากาศกันก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกับพายุที่ชื่อว่าเซินกานะคะจะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งตี 4ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าพายุเซินกาได้ทวีกำลังแรงขึ้นจาก depression เป็นโซนร้อนแล้วนะคะตอนนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสัก200 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองวินประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามในวันนี้ 25 กรกฎาคมค่ะ แล้วจากนั้นถึงจะอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็จะเคลื่อนผ่านลาว เคลื่อนผ่านภาคอีสานตอนบนของบ้านเรา รวมถึงภาคเหนือของบ้านเรา ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะคะ
เตรียมตัวรับมือเลยนะครับ 25 26 ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนี่คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนอีสานครับ โดนเกือบหมดเลยนะครับ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด